มาต่อกันที่ EP ที่ 2 นะคะทุกคนค่ะ กับการ รีแอคชั่น ดาวรุ่งลูกทุ่งเมืองกรุงครั้งที่ 3 ค่ะ ของโรงเรียนมัธยมแพรกษาวิเทศศึกษาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ มารับชมกันต่อนะจ๊ะ นักร้องสวย ดนตรีดีนะ แต่แบบนิดนึงเนาะแบบช่วงดนตรีมันแบบว่านานไปนิด แต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรค่ะ ถ้าโชว์กระชับกว่านี้นิดนึงอะลดเลย เพราะดนตรีดี นักร้องเพราะ แดนก็ skill ดี มันทิ้งช่วงไปนิดนึงทุกคน จบไปแล้วค่ะสำหรับเพลงแรก ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องๆโรงเรียนมัธยมแพรกษาค่ะ พี่เชื่อว่ายังพัฒนาได้อีกไกล เพราะหัวใจของน้องๆนั้นมันเลิศ อ่ะ มาดูพิธีกรประจำวงดนตรีนี้กัน ว่าบทจะยาวแค่ไหน เปลี่ยนชงเปลี่ยนฉากนะทุกคน
บังคมบาทแม่หลวงปวงของชาติ ประชาราษฎร์ชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำฤทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน
นี่แน่
เมื่อ 12 สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึง
สวยนะน้องพิธีกรอ่ะ
ร่ม อุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เลิศ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
น้ำเสียงดี ไม่สะดุดเลย
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งพหุปัญญา
รอเรือรอลิงชัดเจนมาก
โรงเรียนมัธยมแพร่กษาวิเทศศึกษา สังกัดเทศบาลตำบลแพร่กษา จังหวัดสมุทรปราการ ภายใต้การดูแลของกระทรวงมหาดไทย
ผ่านเลยลดเลยพิธีกรประจำวงดนตรีนี้
ดิฉัน นางสาวดลชนกเดชครอง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ค่ะ
ม .6 แล้วค่ะ หนูเลิศ
วงดนตรีลูกทุ่งพหุปัญญา ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนโดย ท่านดร.ยงยุทธสุวรรณบุตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสมุทรปราการสมัยที่
เลิศ
25 ท่านอรัญญาสุวรรณบุตร นายกเทศมนตรีตำบลแพร่กษา และคุณเมธากุลสุวรรณบุตร ประธานมูลนิธิ แพร่กษาเพื่อการศึกษา แพร่กษาฟาวเดชั่น
ผู้สนับสนุนเยอะมาก
วงดนตรีลูกทุ่งพหุปัญญา ได้รับการอำนวยการฝึกซ้อมโดย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.ชูชาติเที่ยงธรรม ควบคุมวงโดย คุณครูกิตติไปปลอดและคณะ
โหบทยาวนะ ยอมใจ
บทเพลงที่บรรเลงจบไปเมื่อสักครู่นี้ คือบทเพลงเทิดพระเกียรติที่ถูกประพันธ์ขึ้นมาเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนาง ขออภัยค่ะ
อ่า สู้ๆลูก
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม ขออภัยค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาใจช่วยค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เลิศ
ในบทเพลงที่มีชื่อว่า ลูกแพร่กษาเทิดพระแม่หลวง
โลดชื่อเพลงฉ่ำมาก
ในบทเพลงมีความหมายถึงความรัก ความจงรักภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ประพันธ์โดยอาจารย์พีมพัฒน์ ภักดีสัง หรือที่รู้จักกันดีในนามอาจารย์โดม และนักร้องได้แก่ น้องปิ่นเด็กหญิงสุทธิวาพรน้อยอิ่มค่ะ
โหบทอ่ะ อ่ะ เออมาละมาละ และนี่แน่ เออก็เต้นเสร็จกรรมการไปเลย
บทเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงที่มีทำนองสนุกสนาน มีเนื้อหาสะท้อนสังคมเสียดสีชีวิต และให้ข้อคิดเรื่องความกตัญญูไม่ลืมกำพืชของตนเอง โดยเฉพาะในบริบทของคนบ้านนา คนต่างจังหวัดที่เติบโตมาอย่างยากลำบาก แต่เมื่อประสบความสำเร็จในเมืองกรุงแล้ว
แล้วบทก็คือยาวมากกี่หน้ากระดาษอ่ะ
กลับลืมรากเหง้า ลืมพ่อแม่ ลืมคนรัก และลืมควาย เพื่อนที่เคยร่วมแรงร่วมใจในการไถนาการทำงานต่างๆ เพลงนี้จึงเปรียบเสมือนการบอกกล่าว
คนดังลืมหลังควายหรือเปล่า ใช่ปะ
การบอกเตือน และการตัดพ้อต่อหนุ่มคนรัก บทเพลงนี้ประพันธ์โดย คุณครูฉลองผู้สว่าง ขับร้องโดยนักร้องเสียงดีเสียงใส
โอ้โห
น้องปิ่น เด็กหญิงสุทธิวาพรน้อย
ยอมใจบท พิธีกร
เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว
โรงเรียนนี้มาก
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับพวกเรา ในบทเพลงที่มีชื่อว่า คนดังลืมหลังควาย
นี่ไง ฉันเดาถูกค่ะ คนดังลืมหลังควาย